ต่อไปข้อสามสิบหกค่ะสิ่งที่เราต้องทำนะคะคืออะไรคะสิ่งแรกที่เราต้องทำเห็นโจทย์ปุ๊บเราดูแค่ A B C แล้วก็ D นะคะเห็นข้อนี้แล้วยิ้มเลยค่ะตอบยังไงคะยังไม่รู้เลยใช่ไหมอ่ะเรามาดูค่ะรากศัพท์นะคะคือ frighten ใช่ไหมคะมี frighten frighten fright fright เนี่ยก็คือกลัวนะคะ fright เนี่ยก็คือคำว่าคำนี้แปลว่ากลัวนะคะเขาบอกว่าเวลาที่มนุษย์นะคะเกิดต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ท้าทายเนี่ยเรามีให้เลือกสองอย่างคือ fight อันนี้นอกเรื่องเนาะหรือ fright เราจะสู้หรือว่าเราจะหนีนะเราจะสู้หรือว่าเราจะหนีนะถ้าเป็นดรนิวดรนิวจะ fight นะคะดรนิวจะสู้นะคะ <laughs> อันนี้นอกเรื่องค่ะแต่ว่าอันนี้ให้ดูนะคะว่าคำว่า fright นะคะ fright ที่แปลว่าหนีหรือว่าความว่ากลัวเนี่ยนะคะทำให้เป็น verb นะคะก็คือเป็นด้วยการเติม en นะวิธีการที่ทำให้เราสร้าง verb ให้ง่ายที่สุดเลยนะคะก็คือการเติม en นะคะไม่ว่าจะเป็นคำว่า um, fastened อย่างเงี้ยนะคะ fasten อย่างเงี้ยนะคะอ่ะทำให้แน่นนะคะ fasten your seatbelt นะคะ fasten your seatbelt นะคะหรือคำว่า soften อย่างเงี้ยนะคะเติม en soften ก็ทำให้เป็นไงคะ soften แปลว่านุ่มนะคะ soften ทำให้นุ่มโอเคทีนี้นะคะเรารู้จักคำว่า fright แล้วเนาะอ่า fright แปลว่ากลัวหรือว่าแปลว่าหนีนั่นเองนะคะ frighten ก็คือแบบว่า frighten ก็คือเหมือนกับทำให้กลัวเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นรูปฟอร์มว่ามี ing ed มี frightful ใช่ไหม frightfully ก็คือแบบว่าอย่างกลัวเลยใช่ไหมทีนี้เรามาดูค่ะเมื่อเราเห็นค่ะเรารู้แล้วว่าเขาจะเล่น part of speech นะคะทีนี้เราเข้ากลับเข้าไปดูที่ประโยคค่ะว่ามีประธานของประโยคหรือยังมี verb ของประโยคหรือยังนะคะเรามีประโยคสองประโยคใช่ไหมคะ The manager got a little angry เป็นดรนิวบางทีไม่อ่านประโยคข้างหน้าเลยนะคะอ่านประโยคข้างหลังเลยนะแต่ถ้าเรายังไม่ค่อยชินนะคะเราค่อยๆไปก็ได้นะดรนิวจะอ่านแค่ประโยคหลังเลยนะ and some of the newer staff seemed a little อ่าทีนี้คำนี้นะคะคำว่า seem เนี่ยเป็นคำที่มีความพิเศษนะคะคำว่า seem นะมีคำไหนอีกมีคำว่า seem มีคำว่า feel มีคำว่า taste มีคำว่า look มีคำว่า smell มีคำว่า appear มีคำว่า grow มีคำว่า remain คำว่า sound นะคะ sound นะคะอ่าคำว่า turn อ่าพวกนี้นะคะคำพวกนี้นะคะเขาบอกว่ามันเป็นคำที่เรียกเฉพาะนะคะเขาเรียกว่า linking verb linking verb linking verb เนี่ยก็คือคำที่ link นะคะ link ระหว่างประธานของประโยคนะคะ link ระหว่างประธานกับสภาวะอะไรบางอย่างอ่าดรนิวไม่รู้สภาวะอะไรบางอย่าง อันนี้อาจจะแบบว่าสภาวะที่ดีเนาะดรนิวใส่เป็นดอกไม้แล้วกันเนาะนะคือสภาวะนะคะก็คือการที่ลิงก์ระหว่างประธานของประโยคนะคะกับสภาวะอะไรบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นคำพวกนี้นะคะเมื่อเขาลิงก์สภาวะลิงก์กับสภาวะใช่ไหมคะแล้วสภาวะเหล่านั้นนะคะก็คืออะไรคะสภาวะเหล่านั้นก็คือ adjective นั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเจอคำพวกนี้นะคะเจอคำว่า seem feel taste look smell appear grow remain sound turn นะคะคำพวกนี้นะคะจะตามด้วย adjective ค่ะจะตามด้วย adjective ทีนี้เรามาดูค่ะว่าเราจะตัดคำไหนได้เลยทันทีคะมันสามารถที่จะตัดคำว่าอ่าตัดคำว่าอะไรคะตัดคำว่า frightfully ไปได้เลยใช่ไหมคะตัด adjective อันนี้ไปได้เลยทีนี้ตัดอะไรได้อีกคืออ่า staff เหล่านี้เนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาเขาถูกน่าจะถูกทำให้กลัวใช่ไหมถูกทำให้กลัวใช่ไหมคะอ่า seem a little อะไรคะ seem a little นะไม่น่าจะ frightening เนาะ frightening frightening เนี่ยคือเหมือนกับว่าเป็นคนทำกริยา frighten อันนั้นนะคะเป็นคนทำกริยาอ่า frighten นะคะอ่าแต่ว่าถ้าถูกทำให้กลัวถูกทำให้กลัวเนี่ยนะข้อตอบข้อสอบคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B frightened นะคะ frightened ถูกทำให้กลัวเพราะอะไรคะเพราะ manager เนี่ย got a little angry the manager got a little angry นะคะเพราะฉะนั้น newer staff เนี่ยนะ newer staff seem a little frightened seem a little frightened นะคะเติม ed นะเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาก็เลยเหมือนกับว่าแตกตื่นเขาก็เลยกลัวนะคะถ้า frightful คำว่า frightful คำนี้มันจะแปลว่าเหมือนกับเต็มไปด้วยความตกกลัวความหวาดกลัวนะคะแต่จริงๆแล้วอันนี้มันเหมือนกับว่าเขาถูกทำให้กลัวนะความหมายของข้อ B เนี่ยจะเข้ากับสภาวะเข้ากับประโยคนี้มากที่สุดเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B frightened นะคะเติม ed นะคะ อ่ามาถึงข้อที่ สามสิบเจ็ด แล้วไวมากๆเลย วันนี้เราทำเวลาได้ดีมากเลยนะคะอ่าเรามาดูเลยค่ะว่าเขาเล่นเรื่องอะไรใช่ไหมคะ เราดูที่ choice ค่ะ Late are always are always late are late always will be always late ใช่ไหมคะ เอาข้อไหนดีคะ อ่า จริงๆแล้วเหมือนเหมือนเดิมเลยนะคะ เขาก็จะเล่นตำแหน่งนะคะของ adverb of frequency adverb of frequency นะคะ มีคำว่า always นะคะ จะเอาไว้ตรงไหนดีนะคำตอบที่ถูกต้องนะจำเอาไว้เลยค่ะ are always late นะคะ people uh, people just uh, we just have to accept that people are always late นะคะ always นะคะเป็น adverb of frequency นะคะ จะอยู่หน้านะอ่ะอยู่ตามหลัง verb to be แล้วก็อยู่หน้าตัว um, um, late นะคะ ตัว adjective อันนั้นนะคะ โอเคนะ โอเค ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อ สามสิบแปด นะคะ อ่า ข้อ สามสิบแปด นะ เราดูที่ choice ก่อน พอเราเห็น choice ปุ๊บ ตอบอะไรคะ <laughs> เออพอจริงๆแล้วพอเราเห็น clue ใช่ไหมเห็น เอ๊ะเห็น clue clue คือตัวใบ้นะคะ ข้อ อ่า ที่ สี่สิบห้า นาที forty-five minutes before departure นะ เราเห็น clue อันนี้แล้วนะคะ มันน่าจะใช้อะไรเอ่ย อ่า น่าจะใช้อะไรนะ อันนี้ที่เป็นคำที่แบบว่าเป็นข้อสอบที่ถาม preposition นะคะอ่า preposition on to นะคะคำว่า on to เนี่ย on to เนี่ยมันเหมือนกับแบบว่า um, get on to the train อย่างเงี้ยนะคะ uh, I get on to the train มันทำให้เห็นว่า uh, we are moving um, um, aboard something นะคะ คือ on to หมายถึงว่าเราก้าวขึ้นไปอยู่บนรถอย่างเงี้ยนะคะ on to นะคะ มันก็ไม่น่าจะใช้กับเวลา ก็ตัดไปเลย on to นะ up to up to เนี่ยหมายถึงจนถึงนะ หมายถึงจนถึงจากเวลานี้ไปจนถึงอันนี้นะคะ by by ก็คือเหมือนกับว่าไปถึงแบบว่าอ่าเขาเรียกว่า by คือภายในภายใน ถ้า on นะคะ on ก็คือแบบตรงเวลาเลยณณเวลานั้นเลยนะคะโอเค เพราะฉะนั้นเรามาดูความหมายกันดีกว่านะคะว่าคำไหนเนี่ยมันน่าจะเข้ากับประโยคนี้มากที่สุด You can check in for an international flight ยังไงดีคะ น่าจะเป็นตัวไหนดีเอ่ย มันน่าจะเป็น up to ไหม up to forty-five minutes before departure ถ้าสมมุติว่า on นะคะ um, we can check you can check in for an international flight by ถ้า by เนี่ย มันน่าจะตามด้วยเวลาอันนั้นนะคะ by nine o'clock นะคะอันน่าจะเป็นแบบว่า specific time by nine p m หรือว่า on เหมือนกับว่าถ้า on เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบว่าณเวลานั้นใช่ไหมคะไม่ไม่น่าจะใช้คำว่า on forty-five minutes before departure นะคะ เพราะฉะนั้นคำที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ B up to forty-five minutes before departure นะคะ เราสามารถที่จะเช็คอินเนี่ยได้จนนะคะเวลา สี่สิบห้า นาทีก่อนเครื่องที่จะออกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูจากความหมายแล้วตอบข้อ B boy นะคะ มาต่อที่ข้อ สามสิบเก้า ค่ะ ข้อ สามสิบเก้า นะคะ ดูอะไรก่อนคะ เราก็ดูที่ประโยคอ่ะเราดูที่ choice ก่อนเลยใช่ไหมคะ A B C D นะคะ the highest paid อ่ะเรารู้แล้วทีนี้เขาจะเล่นอะไร เขาน่าจะเล่นฟอร์มเนาะหรือว่าเล่นตำแหน่งอะไรสักอย่าง มีคำว่า high paid เนี่ย high paid high pay ใช่ไหมคะ pay high อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นคำอะไรที่ซ้ำๆกันอ่ะหมายความว่าแสดงว่าเขากำลังจะเล่นเรื่องอ่าเหมือนกับว่าตำแหน่งของคำแล้วก็ดูซิว่าเราจะใช้อ่า adjective ถูกต้องหรือเปล่านะ ทีนี้เราก็มาดูที่ประโยคเลยค่ะ ว่ามีประธานของประโยคครบหรือยังนะ และเห็นหรือยังเอ่ยอ่าถ้าดรนิวนะคะจะดรนิวจะอ่านแค่หลังนี้ประโยคนี้เป็นต้นไปนะคะ but his must be อ่าอันนี้เราก็สงสัยละ his his อะไรนะคะ must be must be อันนี้ก็เป็น verb มันมีประธานมี verb แล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามองย้อนกลับไปค่ะว่าพูดถึง his เนี่ยมันน่าจะเหมือน his อะไรนะคะ Your job is better paid than mine นะ your job your job is better paid than my my คำนี้ก็คือ my job นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าอันนี้นะคะ my คำนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็น possessive pronoun pronoun คือคำที่แทนคำนามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะพูดว่า your job is better than my job ฝรั่งไม่อยากพูดแบบซ้ำๆหลายทีเขาจะบอกว่า my job ก็เลยเปลี่ยนเป็น mine คำเดียวนะคะอ่าอันนี้เป็น possessive pronoun นะคะ และ but his เพราะฉะนั้นทุกคนเดาได้หรือยังคะคำว่า his คำนี้ก็เลยเป็น his อะไรคะ his คำนี้จริงๆแล้วก็คือ but his job นั่นเอง แต่ว่าทำเป็น possessive pronoun ก็คือเรา his ในที่นี้เราก็เป็นที่รู้กันนะคะ pronoun คำว่า his คำนี้ก็คือมาจากคำว่า his job อ่า แต่เราไม่ต้องพูดว่า his job นะ เราพูดเราพูดแค่ his เฉยๆนะ but his must be จุดๆๆอ่า ว่ายังไงดีคะ ของคุณงานของคุณเนี่ยได้เงินเดือนมากกว่าฉัน แต่ว่าของผู้ชายคนนั้นเนี่ย จะต้องเป็นยังไงคะ must be Must be อะไรดูจากตำแหน่งแล้วนะคะ ข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ A ค่ะ the highest paid the highest paid นะคะเพราะว่า higher pay นะ more high paid อะไรอย่างเงี้ยคำพวกนี้คือพูดเลยว่าเขาเอามาหลอกเนาะพออ่านเสร็จแล้วคือผิดหมดเลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อ A ค่ะ the highest paid นั่นเองนะคะอ่าโอเค ทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อ สี่สิบ นะคะ ข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ ไวมากๆเลยนะคะ ในรอบที่สองนะคะ เราจะบอกว่าในวันที่สองนี้เราก็สามารถที่จะเรียนรู้กันได้อย่างรวดเร็วแล้วนะคะ เรามาดูที่อะไรคะ ดูที่ A B C D แล้วเราก็เห็นว่าเขากำลังจะเล่นเรื่องอะไรคะ เล่นเรื่องเป็น preposition ใช่ไหม by at when until นะ ข้อนี้โจทย์ง่ายเลย the meeting is not อะไรคะ น่าจะเป็นอะไร is not by ภายในประชุมอันนี้มันจะภายใน มันจะไม่ใช่ภายใน Thursday วันพฤหัส มันก็ฟังตลกนะ The meeting is not at at นี่ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่า at เนี่ยไม่น่าจะใช้กับวันนะคะ the meeting ถ้าวันเนี่ยต้องใช้ on นะ is not on นะใช่ไหม on เนี่ยใช้กับวันนะคะ The meeting is not when นะ when Thursday อันนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเหลือคำตอบเดียวที่ถูกต้องค่ะ The meeting is not until จนกว่าจะนะคะ The meeting is not until Thursday นะ ก็คือประชุมของเราจะไม่มาถึงจนกว่าจะถึงวันพฤหัสก็คือประชุมของเราเนี่ยมันคือวันพฤหัสหน้านั่นเองนะคะ คราวนี้เราเรียนรู้กันได้เร็วแล้วก็น่าสนุกสนานมากๆเลย แล้วยังมีความรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะอ่าเหมือนกับเขาเรียกว่าได้ได้ได้รับรู้แล้วเนาะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะได้เริ่มคุ้นชินกับตัวข้อสอบนะลักษณะข้อสอบของ TOEIC มากขึ้น แล้วก็ทุกคนก็น่าจะเขาเรียกว่าอ่ารู้เทคนิคแล้วเนาะเวลาที่เราเห็นข้อสอบปุ๊บเราเห็นอะไรเราดูอะไรก่อนคะเราเราทำอะไรก่อนเราดูที่ A B C D ก่อนดูที่คำตอบก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยมองขึ้นไปที่คำถามคำถามว่ามี subject หรือยังมีประธานหรือยังนะคะ มี verb หรือยังคำกริยาหรือยังนะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยมาดูว่าเราจะต้องเติมอะไรที่เป็นเพิ่มเข้าไปไม่ว่าจะเป็น adverb adjective นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็อาจจะมี preposition มีอะไรที่เติมลงไปนะคะ พอเราคุ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเราก็จะสามารถทำข้อสอบได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นด้วยนะคะ